กระดาษชู่ แล้วมันแข็งเนี่ย
จุดเทียนขายแล้วมันก็ตัดเป็นท่อน
กล้องกูพอมีประสิทธิภาพไหมเนี่ย
จะได้จะได้
ยังยังอีกนาน
รอฟองได้เร็วว่าเรา
จุดแล้วไม่ปล่อยได้ไหมจุดไว้ถ่ายรูป
จุดถือไว้เงี้ยถือไว้เงี้ย
แจ็ค
ฮะ
โอ้หน้าใหญ่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่
เอาหัวเข้าไปอีก
กู
เอาหัวเข้าไป
กูถ่ายวิดีโออยู่เฮียอ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะถ่ายรูป
ลอยไปเองของมันอ่ะ
ยัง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 
เราแตะเบาๆเฉย
ยังยัง
แค่ประคองประคองแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะบินตุ้มขึ้นไปเลย
ให้มึงจับขอบข้างล่าง
ดูดูมันหยดใส่กล้องกูนะ
ตะกี้กูตัวอะไรวะกอไก่อะใช่ป่าวะ
เฮ้ยเห็นหน้าโน้ตอะสุดยอดอะ
เห็นหน้า
กูกูถ่ายวิดีโอโน้ตโน้ตจะเอาอะไรกับกูนั่งเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
ถูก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 
ถ้ามันถ้ามันรั่วเนี่ยคือถ้ามันรั่ว
อะไรมึง
ไม่ได้ใช่ปะใครเป็นโนบิตะ
ไปแล้วมึงเนี่ย
ร้อนไง
ไปเนี่ย
ลองไหมมาช่วยมาจับด้วยกันแล้ว
ไอ้ข้างล่างมันเหมือนแผ่นซีดีเลยว่ะ
ปล่อยค่อยๆปล่อยอ่ะ
ปล่อยความจบไป
ปล่อยไปกับโดเรมอน บินไปถึงโตเกียวเลย
ขอเขาจำมั่งเขาจำมั่ง
ปล่อยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ปล่อย
โอ้ยเขาสวยอ่ะ
เร็วมากเลยแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
สวยมาก
ถ่ายเห็นไหมถ่ายเห็นไหม
เห็นเฮ้ย
อย่าตามไปอย่าเข้าไปเสาไฟฟ้ากันด้วย
เฮ้ยมันไปจริงนะ
เสาไฟฟ้าไม่เป็นไงมันกลัวบ้านหลังคาบ้านเขา
โอ้ยมันลอยไปนู่นเนี่ย
มันพลิกตัวได้
ดาวอังคารนู่นเนี่ย
มัน
ก้มหน้าไปเลย
ได้ด้วย
ดาวอังคารเหลือไก่
เฮ้ยมันไม่หมุนไปตลอดเวลา
ไปญี่ปุ่นแล้ว
กลับบ้านมันเนี่ย
ไป
บายบายโดเรมอน
เออกูว่ามันต้องไปตกหลังคาบ้านกูนะ
แจ็คเสียงบ้านมึงอ่ะ
เฮ้ยใครเอาไฟส่องหน้าตัวเองหน่อยดิไอ้
โดเรมอน
เป็ดเป็ดเอาโทรศัพท์ส่องหน้าตัวเองกูมองหน้ามึงไม่เห็นอ่าใครเอาไฟส่องหน้าเป็ดหน่อยมองหน้า
เร็วกันเนาะ
ไม่เห็นเลยว่ะเฮ้ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่แรงใครมีไฟฉาย
ใครไฟฉายส่องหน้าเป็ดดิ
ไฟแช็กมันแกะอยู่ไหน
แรงเนาะ
เฮ้ยไม่เห็นไอ้มึงเปิดใหม่ดิ
ไม่หรอก
เออเออถูกถูกเออมึงมันเฮ้ยหน้ามึงได้ได้ลมผีมากกูชอบกูชอบ
ไปเลย
เออเฮ้ยบรรยายบรรยายความรู้สึก เออชอบชอบกูชอบ เฮ้ยมึงจะส่องนี้มึงส่องข้างล่างโน้ตส่องล่างเออโน้ตส่องล่าง
ผมได้ผมได้ยินเสียงมีได้ไอ้แบบมีได้ไอ้ผมผมผมไม่ไหวแล้วครับผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
พี่
ผมผม
พี่ไม่หนูไม่ไหวแล้วพี่
ผมผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินผ่านเงาผมผมเห็นอยู่ เฮ้ยเสียงอะไร
เหี้ยอะไรกันเนี่ย